สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ วันนี้เป็นไงกันบ้างคะ เริ่มอ่านออกเขียนได้กันแล้วใช่ไหมคะอ่าเรามาขึ้นบทที่สองกันเลยนะคะ ไม่มีคำอ่านให้แล้วนะ ทุกคนต้องอ่านออกเขียนได้แล้วนะคะ ถ้ายังเขียนไม่ได้ถนัดอ่านอย่างเดียวก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่านให้ออกพอนะคะ เพราะว่าเขียนก็ยังไม่สำคัญเท่าไหร่นะคะ ไว้สอบขึ้นระดับสอง สาม สี่ ค่อยแบบสอบเขียนนะคะ เพราะว่าระดับหนึ่ง โทปิกเนี่ยต้องอ่านแล้วก็ฟังเป็นนะคะ เขียนไม่เป็นไม่เป็นไรนะคะ แต่ต้องฟังพอรู้เรื่องนะคะ แล้วก็ แต่ต้องฟังพอรู้เรื่องนะคะ แล้วก็อ่านให้ออกนะ โทปิกหนึ่งนะคะ แต่ถ้าระดับสองนี่มันมีสอบเขียนด้วยนะคะ ต้องเขียนได้นะระดับสอง แต่เอาระดับหนึ่งก่อนนะคะ เขียนไม่เป็นไม่ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องกังวลนะ มา มาเริ่มบทที่สองกันเลยค่ะ เป็นการแนะนำตัวเองนะคะ การทักทายและแนะนำตัวนะคะ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ถึงบทสนทนาแนะนำตัวเองในครั้งแรกนะคะ ในครั้งแรกที่เราเจอกันนะ เราก็จะพูดว่า 안녕하세요 อ่า 안녕하세요 นะคะ อ่า 저는 저는นี่คืออะไร 저는นี่คือ 저는นี่คือฉัน อ่า ฉัน ฉันชื่ออะไร ฉันชื่อ คิม เจ มิน ค่ะ อ่า จะค่ะหรือครับ ไม่รู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะ อ่า คิมเจมิน สรุปว่า อ่า ต่อมาเขาก็ตอบว่า 안녕하세요 안녕하세요 เจมินชี อ่า 안녕하세요 เจมินชี เจมินชี อ่า เจมินชี ชีนี่คือ เจมิน เจมิน ชีนี่คือคุณนะคะ คุณ อ่า คุณเจมิน 안녕하세요 คุณเจมิน อ่า เสร็จปั๊บ เขาก็จะตอบว่า 저는แอนนี่เยโอ อ่า แปลว่าผู้หญิงเป็นคน ไม่ได้เป็นคนถามนี่ อ่า สรุปว่าประโยคแรกนี่ผู้ชาย ผู้ชายใช่ไหม ผู้ชาย อ่า ผู้ชาย อันนี้ผู้หญิงนะคะ อ่า ผู้ชาย 안녕하세요 저는 김재민이요. 김재민이에요. 아, 안녕하세요. 재민 씨. 저는 애니예요. อ่า ผู้ชายชื่อคิมเจมินนะคะ คิมเจมินนะ อ่าผู้หญิงชื่อแอนนี่ แอนนี่อ่า เราก็จะทักทายกันอีกรอบนะคะอ่าผู้ชาย 안녕하세요 저는 김재민이에요 ผู้หญิงก็ตอบว่า อ๋อ 안녕하세요เจมินชีอ่าตอกย้ำว่าอ๋อคุณเจมินเหรอคะอ่า เสร็จปั๊บผู้หญิงก็จะบอกชื่อตัวเองแล้วว่า저는แอนนี่เอโออ่าวันนี้เราก็ได้ประโยคการแนะนำตัวเองไปแล้วนะคะ การแนะนำ ตัวเองไปแล้วนะอ่าเผื่อไปเจอโอปป้า ที่ไหนนะคะ เราก็จะได้แนะนำตัวเองได้นะอ่าเราก็ใช้ประโยคนี้ได้เลยนะคะโอเคไปดูประโยคต่อไปค่ะ อ่ามาถึงบทสนทนาแนะนำคนอีกคนหนึ่งบุคคลที่สามนะคะให้รู้จักนะอย่างแนะนำเพื่อนให้รู้จักเพื่อนเพื่อนของเพื่อนอย่างเงี้ยนะคะะไปดูประโยคกันเลยค่ะว่าเขาพูดยังไงกันนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูประโยคสนทนากันดูจากรูปแล้วนะคะผู้หญิงคนนี้น่าจะแนะนำผู้ชายคนนี้ ให้รู้จักกับผู้ชายคนนี้ใช่ไหมอ่าเรามาดูประโยคสนทนากันค่ะประโยคแรก ยอกียอกีนะคะ ที่นี่นะคะที่นี่ อ่า นึนนี่เป็นตัวชี้ประธานในประโยคนะคะ อ่าส่วนคริซึคริซึคือคริซึนี่น่าจะเป็นคนนี้นะคะอ่าคริซึ น่าจะเป็นคนนี้นะอ่า เพราะว่าผู้หญิงแนะนำว่า 여기는 แล้วก็มือมือวาดไปทางผู้ชายคนนี้นะคะ 여기는 크리스 씨예요 อ่า 여기는 크리스 씨예요 อ่า 씨แปลว่าคุณนะคะ อ่าคนนี้นะคะคนนี้คือคุณคริสนะคะอ่าเสร็จปั๊บ ประโยคที่สอง ผู้หญิงก็ ก็จะพูดประโยคนี้ว่า ส่วนตรงเนี้ย 여기는 김재민 씨예요 คิมเจมินอ่าคนนี้ชื่อคิม คิมเจมินอ่าคิมเจมิน씨예요 อ่า ว่าคริสก็ตอบว่า 안녕하세요 김재민이에요 อ่าผู้ชายผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้ก็ตอบว่า 안녕하세요 김재민이에요 อ่า ส่วนผู้ชายคนนี้ ก็ตอบกลับไปว่า อ่า안녕하세요คริสเยโออ่าตอกย้ำว่าอ่าฉันน่ะชื่อคริสนะอืม ยินดีที่ได้รู้จักอ่า반가만나서 만나서 만나พบ 만나แปลว่าพบนะคะ 만나 만나다นะคะ 반가워요อ่า반가워요ยินดี ที่ได้ รู้จักอ่าหรือ ยินดี ที่ได้พบอ่ายินดีที่ได้พบ ยินดีที่ได้รู้จักอ่าใช้พูดสำหรับการเจอกันครั้งแรกนะคะ เราก็จะพูดแบบนี้นะคะอ่ามาทวนอีกรอบนึงนะคะอ่า ผู้หญิงแนะนำผู้ชายคนนี้ให้รู้จัก สมมุติเราจะแนะนำเพื่อนคนนี้ให้รู้จักกับเพื่อนเราอีกคนหนึ่งอ่าเราก็จะต้องตอบว่าเราเป็นคนกลางนะ เราก็จะต้องพูดว่า 여기는 แล้วก็ใส่ชื่อไป 씨예요 อ่าแล้วก็ พูดต่ออีกว่าอ่าแล้วแล้วส่วนอีกคนหนึ่งนะ 여기는 ชื่อใส่ชื่อลงไปแล้วก็ 씨예요 อ่าคุณอะไรก็ว่าไปนะคะ อ่าแล้วผู้ชายที่เราแนะนำเขาก็จะตอบว่า อ่า 안녕하세요 สวัสดีค่ะ ฉันชื่ออะไร เขาก็จะพูดว่า ฉันชื่ออะไร คิมเจมินี่เอโออ่าเขาก็จะบอกชื่อเขาไป ส่วนผู้ชายอีกคนนึงที่เราแนะนำให้รู้จักอีกคนนึงเขาจะตอบว่า อ่า 안녕하세요 คริชีอ่าเขาก็ตอบย้ำว่า อ๋อ ชื่อ ชื่อคริชีใช่ไหมอ่ายินดีที่ได้รู้จักค่ะ ยินดีที่รู้จักครับอ่า 만나서 반가워요 만나서 반가워요 นะคะ ยินดีที่ได้รู้จักหรือยินดีที่ได้พบกันในครั้งแรก โอเค เราไปซ้อมกันดูนะคะว่า เราจะใส่ชื่อชื่อเราลงไปอ่าแล้วก็ส่งเป็นการบ้านนะคะอ่าให้เปลี่ยนจากชื่อ ชื่อคุณเป็นชื่อเพื่อนคุณสองคนละกันเนาะ แล้วก็อ่าตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นชื่อนะคะ เป็นชื่อใคร เดี๋ยวนะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ไปทำเป็นการบ้านมานะ ให้เปลี่ยนเป็นชื่อคนที่เรารู้จักนะคะ ที่เราจะแนะนำด้วยนะอ่าแล้วส่งเป็นการบ้านมานะคะ โอเค วันนี้ก็ได้บททักทายนะคะบททักทายการแนะนำตัวไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ โอเคค่ะ ไม่ยากใช่ไหมอ่า 만나서 반가워요 ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนค่ะ 안녕
여기는 크리스 씨예요. 여기는 김재민 씨예요.
안녕하세요. 김재민이에요. 안녕하세요. 크리스예요. 만나서 반가워요.